สวัสดีค่ะทุกคน มันจะเป็นการเปิดช่องที่ไม่เป็นทางการ แต่นายคิดว่ามันเป็นทางการสำหรับนาย เพราะมันเป็นช่องส่วนตัวที่นายอยากทำขึ้นมานะคะ ทุกคนอาจจะไม่ทราบด้วยซ้ำว่าทำไมถึงมาเป็นช่องติดหูติดสาระแมวอะไรเงี้ย ตามจริงมันมีที่มาที่ไปของมันอยู่นะคะ ยังมีนี่นะสักครู่ มีนางแมวเป็นตัวประกอบ เป็นเพื่อนที่โอเคและที่ดีสำหรับนายมากๆเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องขอแนะนำว่านายเป็นใครอะไรยังไงก่อนนะคะ ทุกคนก็ถ้ารู้จักนายจากทาง Facebook หรืออะไรพวกนี้ ก็จะเห็นว่านายทำงานมาหลากหลายอาชีพมาก ถ้าให้นับว่าเป็นอาชีพที่ทำมาก่อนหน้านี้จะมีทั้งประสานงานด้านต่างๆ ทำทั้งอสังหา ทำอสังหาเกี่ยวกับจัดหาบ้านหรืออะไรก็ตาม แล้วก็ปล่อยเช่าห้องเช่า ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังมีห้องเช่าปล่อยให้นะคะ แล้วก็ที่ทำเป็นงานประจำเลยก็จะเป็นเกี่ยวกับรถยนต์ซุปเปอร์คาร์ ก็ขออ้างอิงชื่อโชว์รูมด้วยนะคะว่าทำมากับซากุระออโต้เซลค่ะ เป็นทั้งแอดมิน เป็นทั้งผู้ให้ความรู้ข้อมูลรถทั้งหมดนะคะ แล้วก็ทำบัญชีเงินสดย่อยรวมถึงทั้งประกันค่ะ แต่ได้ออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ได้พักงานไป แล้วก็ได้กลับมาทำอีกโชว์รูมหนึ่งนั่นก็จะเป็นของ King of Car ปัจจุบันนี้ดูแล IT ให้กับ King of Car ค่ะ ดูแลภาพรวมทั้งหมดนะคะ ภาพการตลาดทั้งหมด ก็จะเป็นในส่วนของทำ IT ทั้งหมด สามารถ search kingofcar@thailand.com ได้เลยค่ะ นายจะดูแลในส่วนนี้อยู่ ภาพกราฟิกแอนิเมชันทั้งหมด รายละเอียดข้อมูลรถทั้งหมด นายเป็นคนดูแลอยู่